สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้พรชวนเพื่อนๆมาเดินตลาดกันค่ะ ที่นี่คือตลาดศรีนคร อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ใกล้ๆกับ ศาลเจ้าเนาะศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ของที่นครสวรรค์ตรงข้ามกับตลาดร้อยปี นครสวรรค์ ในอดีตตรงนี้จะเป็น โรงเหล้าถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวนี้เขายุบเขาเลิกเขาย้ายไปอยู่ที่ไหนไม่แน่ใจไปอยู่นอกเมืองละ พื้นที่ตรงนี้ก็เลยเอามาจัดสรรเป็นตลาด เป็นของเอกชน แต่ว่าเขาบริหารจัดการดีมากภายในตลาดมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล มีห้องน้ำห้องท่ามีลานจอดรถ มีของขายเยอะแยะมากมายทุกอย่างที่นี่มีหมดมีทั้งขายปลีกขายส่งไม่ว่าผักผลไม้เสื้อผ้าอาหารมีทุกอย่างแล้วแต่เราจะเลือกเดินโซนไหนหรือ อยากได้ทุกอย่างก็เดินทุกโซนเนาะ โซนผลไม้ก็ผลไม้เยอะมากโซนเป็นขนมหวาน เป็น ผัก เป็นของสดเป็นพวกปลาพวกไก่พวกหมูอะไรก็แล้วแต่เนาะเยอะเยอะจริงๆที่เนี่ย เดินโอ้โหเมื่อยขา แต่พอนั้น เดินไม่ทั่วหรอกเดินเฉพาะ โซนที่เราต้องการของมากกว่า เนี่ยหน้านี้สะเดาน้ำปลาหวานขายดีมาก เพราะว่าเป็นช่วงที่สะเดากำลังแตกยอดอ่อนๆเนาะมีดอกด้วย ขายดีทุกเจ้าเลยพอสังเกตดูถ้ามีสะเดากับน้ำปลาหวานเนี่ยโอ้โห แต่ถ้าให้พรกินนะน้ำปลาหวานกับปลาดุกหมดพี่น้อง สะเดายังอยู่เท่าเดิม <laughs> สะเดาที่บ้านเยอะ แต่ไม่ค่อยชอบกินมันออกจะขม ถึงแม้ก็บอกเนี่ยเป็นสะเดาหวานแต่สำหรับลิ้นเราก็ยังขมอยู่ดีนั่นแหละ ยกเว้นเราลวกหลายๆรอบเนาะลวกแล้วก็เอาไปแช่น้ำค้างแถวบ้านพวกนะก็เอาไป ลวกใส่ หัวหอมเนาะใส่หอมแดงทุบๆใส่เกลือแล้วก็เอาไปตากน้ำค้างไว้คืนหนึ่ง เช้าเอามาลวกต่ออีกรอบหนึ่งแล้วก็เอามากินกับน้ำพริกแบบนั้นนะไม่ขมแต่มันหลายขั้นตอนนี่ช่วงนี้มะม่วงก็ออกเยอะ มีข้าวเหนียวมะม่วงเยอะมาก ว่างไงว่างก็เดินมาในทั่วแหละ จุดประสงค์อยากซื้อ พวก ที่อยากกินนะอยากได้ แต่ไหนๆก็ไหนๆเนาะเดินมาให้หลายๆโซน บางโซนเราไม่เคยเดินนะ ก็เดินให้มันทั่วๆดีกว่า แต่อย่างวันเนี้ยไม่ค่อยอยากเดินโซนอาหารพวกอาหารสดเนาะ เพราะว่าไม่อยากทำ ซื้อส่วนใหญ่จะเน้นเป็นผลไม้ ผลไม้เต็มบ้านแล้วเนี่ย ไปแต่ตลาดทุกวันไปโน่นไปนี่ ซื้อมาเต็ม วันก่อนซื้อมายังกินไม่หมด วันนี้ก็อยากไปเดินอีก อยากไปถ่ายคลิปด้วย อยากได้ของกินของอร่อยด้วย ที่สำคัญคือตลาดเนี้ยมันอยู่ใกล้บ้านมาก จริงๆตอนแรกเมื่อเช้าว่าจะไปวัดแต่ขี้เกียจนะ ในวัดเจ้าเมาหมาเยอะพรกลัว <laughs> เข้าไปแล้วถอย ซึ่งไม่ไกลกันน่ะ เดินออกจากวัดไปไม่เท่าไหร่ไม่เหงื่อไม่ทันออกก็จะถึงตลาดนี้แหละ ตลาดศรีนครนี่แหละ นี่เห็นไหม แตงโมเขายังแดงฉ่ำเลยนะ เปลือกบางมาก แต่ราคาค่อนข้างจะแพงนิดนึง อย่างร้านเนี้ยเป็นสินค้าเกรด A เนาะ ราคาก็จะตึงนิดนึง เนี่ยอย่างทับทิมเห็นไหม แพงเด้อขอบอก 6 หรือ 7 ลูกพรซื้อมากิโลหนึ่ง 70 บาท บางร้านก็ 60 แล้วแต่เนาะ แต่บางร้านอะไม่ใช่ว่าเด้อ ไม่เต็มอะเราสั่งของกิโลเราได้ 8 ขีด เขาถึงขายราคาถูก เราหยิบปั๊บเรารู้อะ พอแม่ค้าส่งถุงให้เรา เราจะรู้เลยอะ ว่าอันเนี้ยมันไม่เต็ม เขามีเทคนิค เราลูกหลาน พ่อค้าแม่ค้า เรารู้ว่าเทคนิคต้องทำยังไง แค่ไม่ทำเท่านั้นเอง อันนี้เลือกได้ตามสบายเด้อ เขามีเป็นชุดไว้แล้วอะ หมายถึงที่เอามาลวกจิ้ม อันนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้าเนาะ ช่วงนี้ใกล้ตรุษจีนก็มาดูซะหน่อย ว่าจะเอาชุดไหนดี ลูกหลานคนจีนก็ต้องใส่ปีละครั้งเนาะตรุษจีน เดี๋ยวจะไปร่วมงานตรุษจีนนครสวรรค์ยิ่งใหญ่มาก เปิดงานไปแล้วครับเมื่อคืน ก็จัดงานไปแล้วเมื่อคืน เปิดอะยิงพลุตุ้มตั้มตุ้มตั้มพอลงไลฟ์มาสัก10 นาทีอะเสียงบุ้ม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 ว่าใช่แล้ว เราจำวันที่ไม่ได้หรอกขนาดก็ติดทั่วบ้านทั่วเมือง ไปมุมไหนซอกไหนซอยไหนของนครสวรรค์ก็จะเห็นนะว่าเขาติดป้ายเทศกาลตรุษจีนเนาะ ที่จริงเหลืออีกตั้งหลายวันเนี่ย แต่ว่าที่เนี่ยมันจัดเป็นเดือนไงเริ่มก่อน แต่ไปมีงานจริงๆแบบที่เต็ม 100% น่ะ มีดารานักร้องอะไรมาก็โน่นแหละ 7 วันหลังนั่นแหละหมายถึงว่าก่อนจะไหว้เจ้าอ่ะก่อนจะตรุษจีนเนี่ยนั่นแหละ เห็นไหมสวยไหมสวยไหมสวยไหม ชอบอ่ะ เนี่ยเห็นไหมชุดลายๆขาวๆแดงๆอ่ะสวย ไอตัวนี้ของเรามีแล้วคอปิดคอจีนน่ะเนื้อผ้าอะไรเหมือนกันเดะจับดูแล้ว เหมือนกันเดะเดะโอ้ซื้อทุกปีอ่ะซื้อแล้วก็ใส่ครั้งสองครั้งแล้วก็เข้าตู้ มันไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีโอกาสให้สวมใส่มันไม่เหมือนเสื้อผ้าธรรมดาที่เราใช้ได้ทุกวันเนาะ แต่เราก็ยังซื้อนั่นแหละยังไงก็ต้องซื้ออะ ถ้าไม่ซื้อเหมือนเราตกยุคไม่เคารพบรรพบุรุษ เดี๋ยวผีบรรพบุรุษจะ มาลงโทษเอา เห็นอาม่าสอน คนเฒ่าคนแก่ก็สอน ว่าต้องทำอย่างนี้นะถึงเวลาก็ต้องไป ไหว้จงไหว้เจ้าวันธรรมดาก็ ไหว้เตี่ยจูตั้งของเครื่องเส้นน่ะ หน้าเตี่ยจูต้องตั้งอย่างน้อยก็กล้วยพวกน้ำพวก ดอกมงดอกไม้เนาะ เครื่องบูชา